ລິບນີ້ບ່າວພູຊິມາອັບເດດກ່ຽວກັບເລື່ອງຂອງແຮງງານລາວເຮົາຄາດຕະກຳນາຍຈ້າງຢູ່ປະເທດໄທເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ແລ້ວກໍໜີມາລາວ. ຕອນນີ້ແມ່ນຈັບໄດ້ແລ້ວ ຈັບໄດ້ມື້ນີ້ຕອນບ່າຍ ຢູ່ບ້ານໜອງບົວ ເມືອງຈຳປາສັກ ແຂວງຈຳປາສັກ ມາຢູ່ບ້ານພໍ່. ຄືແບບລາວນີ້ ຄືແບບສາລະພາບເລີຍເນາະ ແບບວ່າສາລະພາບກັບພີ່ນ້ອງ ຫຼືວ່າຫຼານລາວຫັ້ນວ່າ ລາວນີ້ເປັນຄົນກໍ່ເຫດແທ້ ທີ່ລາວເປັນລົງມືກໍ່ເຫດນີ້ເນາະ ຍ້ອນວ່າມີເທບມີຫຍັງມາບອກໃຫ້ລາວນີ້ລົງມືກໍ່ເຫດກັບຜູ້ນີ້. ລາວນີ້ໃຊ້ມີດເນາະ ຈ້ວງ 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 ແຮງຈ້ວງແຮງສະໃຈລາວວ່າ. ຂ້ອຍວ່າລາວໜ້າຊິມີບັນຫາກ່ຽວກັບປະສາດເນາະ. ລາວວ່າມີເທບນີ້ມາອັນນັ້ນ ມາບອກໃຫ້ລາວນີ້ຈັດການນາຍຈ້າງເນາະ ກໍລາວນີ້ກໍຈັດການເລີຍ ລາວກໍເອົາມີດນີ້ຈ້ວງ ຈ້ວງ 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 ຈ້ວງໃສ່ນາຍຈ້າງຈົນລາວໄດ້ເສຍຊີວິດເນາະ. ແລ້ວລາວນີ້ກໍໄປລ້າງໜ້າ ລ້າງໜ້າລ້າງຫຍັງ ເອົາເລືອດອອກ ກໍວ່າລາວນີ້ເລົ່າສູ່ຫຼານລາວຟັງຈັ່ງຊີ້ເນາະ ວ່າຫຼານລາວຖາມວ່າ ຕອນເຈົ້າກໍ່ເຫດເຈົ້າບໍ່ຢ້ານບໍ່? ລາວບອກວ່າບໍ່ຢ້ານ ລາວວ່າ ແຮງແທງແຮງແບບສະໃຈລາວວ່າເນາະ. ລາວກໍຈ້ວງໃສ່ ຈ້ວງໃສ່ ຫຼັງຈາກກໍ່ເຫດອີ່ຫຍັງແລ້ວ ລາວກໍລ້າງໜ້າລ້າງຕາ ເກັບເຄື່ອງເກັບຂອງ ລາວອອກໄປໝໍຊິດ ແລ້ວກໍໄປມາຊ່ອງມິກ ຂ້າມມາຝັ່ງລາວ ແລ້ວກໍມີຄົນມາຮັບເອົາ ລາວກໍໄປຢູ່ບ້ານພໍ່ລາວເນາະ. ບ້ານພໍ່ກໍເປັນບ້ານໜອງບົວ ເມືອງຈຳປາສັກ ແຂວງຈຳປາສັກເນາະ. ປົກກະຕິລາວຢູ່ບ້ານໜອງຫໍເນາະ ຢູ່ເມືອງຈຳປາສັກ ແຂວງຈຳປາສັກຄືກັນ ແຕ່ຫຼັງຈາກລາວກັບຈາກປະເທດໄທ ລາວໄປຢູ່ບ້ານພໍ່ເນາະ ຕຳຫຼວດເລີຍໄປຈັບເອົາຢູ່ບ້ານພໍ່ລາວຫັ້ນ. ຄືຕອນນີ້ກໍສາມາດຈັບໄດ້ແລ້ວ ແລະເປັນລາວແນ່ນອນເນາະ ເພາະລາວກໍມາເລົ່າສູ່ຫຼານສູ່ຫຍັງລາວຟັງເນາະ ຕາມທີ່ເຂົາເລົ່າສູ່ຂ້ອຍຟັງ. ຄືຕອນນີ້ຈັບໄດ້ແລ້ວ ມີແຕ່ຖ້າຟັງຂ່າວຈາກໂທລະທັດອີກເທື່ອໜຶ່ງ.
ผลกรรมเกิดขึ้นจากการกระทำของโบ้ ในที่สุดก็ตามจับกุมตัวได้ แม้จะหลบหนีก็ตาม
สาวลาว บ่าวแจ๊บ จากผู้ต้องหากลายเป็น
ก็นักโทษแล้วคราวนี้
กลายเป็นนักโทษแล้วครับท่านผู้ชมครับ นี่คือสิ่งที่บ่าวลาวไม่อยากให้เกิดขึ้นเลยนะฮะท่านผู้ชมครับ เรื่องราวของแรงงานลาวที่มาทำงานในประเทศไทย
ใช่ครับ
บ่าวแจ๊บ
แน่นอนครับบ่าวโบ้ คือกระแสข่าวนี่มันแรง มันแรงมาก เพราะฉะนั้นผู้หญิงคนนี้แม้จะพยายามหนีแค่ไหนก็ตาม เพราะว่าทั้งสองฝั่งเนี่ยต่างคนต่างประโคมข่าวกันหมดเลย ทุกคนเห็นก็จำหน้าได้ เพราะว่าทุกช่องเขาแปะภาพหมดเลยนะ
คือตอนนี้เป็นข่าวโด่งดังนะบ่าวแจ๊บครับ แม้กระทั่งฝั่ง สปป. ลาวนะฮะ ทางใต้ของลาว แขวงจำปาสัก ตอนนี้บ่าวแจ๊บเล่าเรื่องราวนะครับ พอตอนนี้รู้ประวัติของน้องแล้วว่าน้องเป็นยังไงมายังไง
คือน้องอ่ะเป็นคนลาว เป็นคนบ้านหนองบัว
ครับ
เมืองจำปาสัก แขวงจำปาสัก นครปากเซ ก็มาทำงานอยู่ประเทศไทยได้ประมาณ 2 ปีกับนายจ้างคนนี้นะ นายจ้างที่เป็นครูเกษียณ
ครูเกษียณ
วัย 79 ปี แล้วก็มาถึงวันหนึ่งน้องก็ยืมเงินกับน้องสาวของครูคนเนี้ย 8,000 แล้วก็ไม่คืนนะ แล้วจะมายืมกับนายจ้างตัวเอง เป็นครูเกษียณ เพราะว่าอยู่กันสองคน ลูกจ้างกับนายจ้าง ก็จะยืม 10,000 นายจ้างคนนี้ ไม่ให้
ไม่ให้
เพราะว่าคนน้องสาวของนายจ้างก็ยังไม่ใช้จ่ายยังไม่ใช้คืน
อ่ะ
วันนี้ก็เลยไม่ให้ปฏิเสธ ก็มีปากเสียงกันนายจ้างก็เลยไล่ออก
อ๋อ
ปมมันอยู่ตรงนี้นะ
อ่ะ
บาโบแล้วผู้หญิงคนนี้ก็เลยอาจจะโกรธ อันนี้คือแบบปมตรงนี้ว่าผู้หญิงคนนี้อาจจะโกรธมากแล้วก็ไม่พอใจถึงขั้นลงมือนะ สังหารโหดว่าอย่างนั้น
โอ้โห
ถือว่าดูแล้วก็โหดร้ายทารุณนะ
ครับผม
ผู้หญิงคนที่ทำการกระทำของเขา คือณเวลาที่เขาทำเสร็จปุ๊บเขาแบบโอ้เยือกเย็นมากโอ้โหไปล้างเลือดไปอะไรออก เสร็จแล้วก็หลบออกทางประตูหลังบ้าน
โอ้
แล้วก็มาที่หมอชิต มาที่หมอชิต แล้วก็เดินทางไปที่อุบลราชธานี ก็ข้ามไปที่ฝั่งลาว คือผู้หญิงคนนี้ไปถึงอุบลข้ามไปแล้ว ถึงมีคนไปพบศพของ คุณป้าครูเกษียณคนนี้
โอ้โห
เพราะฉะนั้นเจ้าหน้าที่ก็เลยทำดำเนินการแล้วคราวนี้ก็ติดตามตั้งแต่ปากซอยกล้องวงจรปิดใช่ป่ะแล้วก็มาที่ หมอชิต มาที่หมอชิตแล้วก็ พอเห็นแล้วก็ซื้อตรงซื้อตั๋วขึ้นรถก็ไปที่บขสอุบลราชธานี ก็ได้ภาพไปถึงฝั่งลาวขึ้นรถสองแถว คุณพ่อของน้องคนนี้มารับ แน่นอนการทำงานของเจ้าหน้าที่ไทยนั้นรวดเร็วมาก ก็ประสานไปยังฝั่งลาว ที่สุดก็เมื่อวานตอนเย็นตอนบ่ายก็ประมาณบ่าย 2บ่าย 3ก็จับกลุ่มผู้หญิงคนนี้ได้ ก็ชื่อ นางบัว
อ่ะ
นะบัวศรีหวงศ์
น้องบัวศรีหาวงศ์นะเป็นคนภาคใต้
ใช่ เป็นคน
เหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์จริงนะท่านผู้ชมครับและเกิดขึ้นจริง
ใช่ครับ
และถูกจับดำเนินคดีจริงจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้บอกแจ๊บว่ามีผลกระทบอย่างไงกับแรงงานลาว
ใช่ครับ คือบอกเจ๊บอกเลยว่าภาพรวมเนี่ยมันมีผลกระทบอย่างแน่นอนนะแต่ว่าคนไทยส่วนมากก็จะแยกแยะได้ว่ามีอ่ะ แต่ละประเทศก็มีคนดีคนไม่ดี แต่ว่าในนามคนลาว นะอย่างพวกเราเนี่ยมาอาศัยพื้นแผ่นดินไทยอยู่ แล้วก็มาทำงานในประเทศไทย เราจะไม่ละอายแก่ใจอ่ะสิ่งที่คนคนหนึ่งทำซึ่งยังไงเสียก็ขึ้นชื่อว่าคนลาว เป็นแรงงานลาวซะด้วย โดยเฉพาะคนลาวและแรงงานลาวนี่แหละมันเกิดความเขาเรียกว่าเสียหาย แต่เพราะว่าคนไทยก็เจ็บปวดเสียใจนะ
แน่นอน
การกระทำแบบนี้เป็นการกระทำต่อนายจ้าง ซึ่งเป็นผู้มีพระคุณบะโว
แน่นอนหมอแจ๊บคือตอนนี้บอกกันเลยว่าแรงงานลาวของเราทุกคนนะครับได้รับการไว้วางใจและได้รับความอบอ้อมอารี และเป็นที่ไว้ใจของแรงงานหลายๆประเทศที่เข้ามาทำงานในประเทศไทย
ใช่ครับ
และตอนนี้บ่าวแจ๊บเองรู้สึกละอายใจบ้างไหม
โอ้มาก
ในนามที่บ่าวแจ๊บอะทำคลิปต่อว่าคนเขมรซึ่งคนเขมรเขาก็เป็นแรงงานเขาไม่ลงมือถึงกระทำขนาดนี้
ใช่ครับ
แต่บ่าวแจ๊บได้พูดไปในลักษณะเหมือนชมตัวเองมากเกินไป แต่การกระทำตอนเนี้ยรู้สึกว่ามัน
เจอกับคนบ้านตัวเอง
อ้าว
ก็บอกบ่าวแจ๊บบอกเลยเมื่อคืนบ่าวแจ๊บทำคลิปบ่าวแจ๊บบอกกราบขอโทษพี่น้องคนไทยเลย ซึ่งเราก็เขาเรียกว่าอะไรต่อว่าแต่ให้คนเขมรต่อว่าเนี่ยให้กับคนเขมรแน่นอนแหละคนเขมรเข้ามาด่ามาต่อว่าประเทศไทย มาทำร้ายมาลุกรานประเทศไทย ทีนี้ เราก็พยายามแบบ คนบ้านเราเราพยายามอยากให้เขาทำดี อยากให้ทุกคนทำดีกับนายจ้างไทย เพราะว่าเขารักและก็เมตตาพวกเราอย่างมาก ทีนี้มันผลที่มันเกิดขึ้นกลายเป็นคนบ้านเราซะทำเองเลยบะโบแล้วก็ดูโหดร้ายมาก ก็รู้สึกละอายใจก็กราบขอโทษเมื่อคืนก็คือแบบว่ารู้สึกเสียใจมากกับการกระทำของผู้หญิงคนนี้ แม้ว่าเราไม่ได้เป็นคนกระทำเอง แต่อย่าลืมว่าที่สุดแล้วมันก็คือคนลาวคนหนึ่งอ่ะมันก็เขาเรียกอะไรมันก็ ในนามแรงงานลาวอ่ะมันจะหลีกเลี่ยงได้ไหมถ้าคุณไม่แบกรับเลยเหรอก็คนเป็นคนชาติของคุณอ่ะ นะ
คือตอนนี้เราจะไม่ปฏิเสธและแก้ตัวครับท่านผู้ชมครับมันเกิดขึ้นแล้ว
ใช่ครับ
และทีนี้เราจะทำยังไงในสิ่งที่มันเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นเราก็พยายามในนามที่พวกเรามีคนติดตาม
ครับ
มีผู้ติดตามก็อยากจะสื่อถึงไปแรงงานเราทุกคนนะครับอย่าพยายามนะทำอะไรก็แล้วแต่นะให้คิดถึงบุคคลคนอื่นบ้างนะครับเงินทองนะเราสามารถหยิบยืมจากเถ้าแก่ได้ด้วยการที่เราสร้าง แรงจูงใจสิ่งที่เชื่อมั่นในตัวเอง
ใช่ก็คือ ผู้หญิงคนนี้ ว่ากันว่าบางคนบอกว่ามีการติดหวยด้วยอะไรเงี้ยชอบเล่นหวยชอบพูดเรื่องทงเรื่องเทพอะไรเงี้ยนะ สำหรับอาจารย์ปอจะคิดว่าผู้หญิงคนนี้กำลังตกเป็นทาสอารมณ์ของตัวเอง ไม่สามารถควบคุมตัวเองได้คืออยากได้อะไรต้องการอะไรต้องได้ นะเอาตัวเองไปที่ตั้งเพราะฉะนั้นผลที่ตามมาก็อย่างนี้ฮะรับกรรมนะบาโบอย่าคิดว่าจะรอดตำรวจไทยนะเขาแกะรอยแป๊บเดียวเลย คือข้ามไปฝั่งลาวยังไงก็ หนีไม่พ้นเพราะว่าในเรื่องของสนธิสัญญาส่งผู้ร้ายข้ามแดนมันก็มีระหว่างกันแต่ว่าในเรื่องตรงนี้มันจะต้องให้ทางเขาเรียกว่าทั้งศาล
ครับ
ทางอัยการเป็นคนดำเนินการ แต่เชื่อว่าก็ถ้าเกิดทางไทยต้องการก็ต้องส่งตัวอยู่แล้วเพราะว่าเมื่อวานเจ้าที่ตำรวจเราก็ไปจับแล้วก็คือคนเราทุกคนอะ เรียกร้องแบบให้เจ้าหน้าที่แบบว่ากดดันเหมือนกันนะให้จับตัวให้ได้เพราะต่างคนก็รู้สึกอายมากรู้สึกอายรู้สึกไม่พอใจผู้หญิงคนนี้มากว่าโอ้คือการกระทำมันโหดร้ายทารุณมากนะนายจ้างที่เลี้ยงดูตัวเองมาเป็นอย่างดีให้เงินให้งานนะส่งเงินนี้กลับบ้านไปเลี้ยงดูครอบครัวอีกแต่ยัง เขาเรียกว่าทรยศได้นะถึงขั้นแบบเอาชีวิตเขาเลยอ่ะคือบุญคุณข้าวแดงแกงร้อนเนี่ยไม่นึกถึงเลยอ่ะ
คือตอนนี้บ่าวเองก็มี FC หลายคนทักมานะว่าให้พูดเรื่องราวของแรงงานคนนี้ที่ทำกับนายจ้างนะครับให้แสดงความรู้สึก ของเรานะครับและแรงงานหลายๆคนอย่างบ่าวเองก็มีความรู้สึกว่าเราก็ไม่สามารถที่จะไปดูแล้วก็ไปเห็นในนะเหตุการณ์เหล่านั้นแต่ท่านผู้ชมหรือว่าแรงงานเราทุกคนที่ดูคลิปวิดีโอนี้ให้นึกถึงเสมอว่าวันนี้เรามาหาเงินสิ่งที่และคนพ่อแม่คอยอยู่ข้างหลังนั่นคือความหวังของเราในเมื่อเราทำแบบนี้ละผลที่ตามมาคือความอับอาย
ใช่ครับ
นะครับและตราบาปมันจะติดตัวเราไปตลอดไปและพ่อแม่ผู้ให้กำเนิดด้วยอย่าทำครับท่านผู้ชมครับอย่าทำนะฮะไม่ได้ก็หาช่องทางอื่นเพราะว่าไม่คุ้มกันเลย
ใช่ ใช่ครับ แน่นอน ก็คือเอาจริงก็คือเงินเดือนเขาก็ให้คุณอยู่แล้วคุณอยากเบิกสมมติว่าอยากเบิกอยากยืมก็ คุณไม่ยอมจ่ายไม่ยอมชำระหนี้เก่าที่คุณมีแล้วคุณไม่มีเครดิตให้ต้องยืมอีกแล้วใครจะไว้ใจคุณในสุดคุณไม่ได้คุณก็ใช้อารมณ์เขาก็ต้องไล่ออก นะทีนี้คุณก็ต้องยอมรับผลกรรมตรงนั้นสิเพราะว่า ในเมื่อคุณน่ะทำเองใช้เงินสุรุ่ยสุร่ายเองแล้วก็อยากได้จากเขาเขาก็ไม่ให้เพราะให้ไปแล้วเงินเขามีโอกาสสูญเปล่าบ่โบ
ครับคือตอนนี้หมอแจ๊บคือพวกเราก็มาทำงานเนาะตอนนี้แรงงานไทยก็ต้องการแรงงานลาวทีนี้แรงงานลาวเข้ามาเยอะแยะมากมายนายจ้างไทยเนี่ยตอนนี้ก็คิดว่ายับยั้งชั่งใจแล้วไม่กล้าจ้างแล้วหมอแจ๊บอย่างเช่นเข้าไปอยู่ในบ้านอย่างเงี้ยเราอะในนามที่เราเป็นแรงงานด้วยกันเนี่ย
นะ ใช่ครับ นั่นน่ะสิ
เราอยากให้อคติหรือว่าอยากจะแนะนำคนไทยยังไงหมอแจ๊บ
คือจริงๆนะบอแจ๊บบอกตรงเนาะสิ่งหนึ่งเนาะตอนสูญเสียเราก็สูญเสียไปแล้วเรายอมรับจริงอันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่บอแจ๊บก็แสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้ที่สูญเสียด้วยนะกับนายจ้างเงี้ยแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่บอแจ๊บ แนะนำได้ก็คือการคัดกรองแน่นอนอันดับแรกเลยคือการที่จะจ้างแรงงานที่มีบัตรนะฮะ มีบัตรครบถ้วน คืออันดับแรกต้องให้มีพาสปอร์ตก่อนอย่างน้อยๆ พาสปอร์ตมันยืนยันตัวตนและก็ที่อยู่อย่างชัดเจนเนาะ เห็นไหม ถ้าเกิดอะไรขึ้น ตรงนี้ก็สามารถตามจับได้จากเรื่องของบัตรได้อันดับแรกก่อน ที่อยู่ที่พักอาศัยต่างๆ มันมีชัดเจน อันที่สองก็แน่นอนแหละ คือการที่อยู่กับ 2 ต่อ 2 กับนายจ้างเนาะ คนเราไม่รู้หัวนอนปลายเท้า แน่นอนแหละ คนลาวก็ บ่าวแจ๊บก็บอกแล้ว มันไม่มีคนดี 100% อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นคนทุกชาติ ในเมื่อมีดีไม่ดี ก็ต้องคัดกรองถึงที่สุด โดยเฉพาะเรื่องของแม่บ้านหรือว่าคนที่อยู่ใกล้ชิดใกล้ตัวมากนะ ผมบอกคือแบบว่าพัวพันกันระหว่างสองคน อันเนี้ย แล้วยิ่งอยู่สองคนอย่างนี้ ผมว่าการที่แบบว่าให้เขาอยู่ห้องต่างหากอะไรเงี้ย หรือก็ต้องใจจริงก็ไม่อยากให้อยู่สองคนเนาะ เราไม่รู้มันจะเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
ก็อย่างบ่าวโบ้ก็แนะนำคิดในใจก็คือว่าไม่อยากให้อยู่ประจำนะครับ อยากให้แบบว่าไปเช้าเย็นกลับนะครับ ไปเช้าเย็นกลับ แล้วก็จ้างก็คือจ้างสักสองคนขึ้นไป
ครับ
นะครับ แล้วก็คัดเลือกบุคคลที่มาจากบริษัท บริษัทที่นำเข้ามานะครับ
ใช่ครับ
เบื้องต้นไปก่อนนะท่านผู้ชมครับ เพราะว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นแล้วนะครับ ไม่สามารถย้อนกลับไปแก้ไขได้ บ่าวโบ้เองก็แสดงความรู้สึกว่าเสียใจกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับ สุดซึ้งนะครับ เพราะว่าสิ่งที่เราทำมาตลอดคือเราอยากให้คนลาวของเรานะ มีความรักและความกตัญญูต่อแรงงาน ต่อนายจ้างคนไทย
ใช่ครับ
เสมอมานะครับ วันนี้นะครับมันเกิดขึ้นแล้วนะครับ เราก็เห็นแล้วครับ จับตัวมาแล้วเรียบร้อยแล้ว
ครับผม
และก็ได้รู้อย่างเห็นชนวนเหตุที่มันเกิดขึ้นนะครับ ว่าเกิดขึ้นอย่างไรและแบบไหน และตามตัวเจอยังไง
ครับผม
นะบ่าวแจ๊บเนาะ
ครับผม
สุดท้ายแล้วก็ฝากท่านผู้ชมนะครับ ช่วยนะฮะวินิจฉัยแล้วก็ช่วยนะฮะคัดกรองนะครับ และช่วยให้โอกาสในแรงงานลาวเราที่ทำดีด้วยนะครับ
ครับผม
ครับบ่าวแจ๊บ
ครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดี